สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ร้อยล้าน แถมรถหรู ห้า คัน แม็ค รักไทยนิยม สามีผู้ใหญ่เหมียวประกาศขายคฤหาสน์ ร้อยล้าน แถมรถ ห้า คัน จากกรณีทนายตั้มได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊ก สิทธาเบี้ยบังเกิด เลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชน โดยระบุข้อความถึงผู้ใหญ่บ้านคนดังสุดสวย ซึ่งได้มีการชี้แจงออกมาจากฝ่ายชายอย่างแม็ค รักแท้ ไทยนิยมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ล่าสุดแม็ค รักแท้ ไทยนิยมได้ออกมาโพสต์ข้อความระบุขายบ้าน ร้อยล้านบาท สระว่ายน้ำสองแห่ง สตูดิโอผับส่วนตัวหนึ่งแห่ง ห้องประชุม สัมมนาสองแห่ง ออฟฟิศสำนักงานใหญ่สามแห่ง ลานจอดรถกว้างขวาง บ่อปลาคราฟหนึ่งแห่ง แถมรถหรูอีกห้าคัน ฟรี ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก ที News ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ